ชีวิตมันก็เริ่มต้นจากใจก่อนเสมอถ้ามีใจมันก็มีทางโหราจารย์มีใจแสวงหาใช่ไหมจึงไปได้ไกลถึงเยรูซาเล็มแต่ว่าเฮโรดฟาริสีธรรมาจารย์อยู่ใกล้มากเลยเพียงไม่กี่กิโลพระเยซูเกิดที่ที่ คอกโรงเลี้ยงสัตว์อ่ะมันไม่ได้ไกลจากเยรูซาเล็มเลยเบธเลเฮมนั่นแต่ว่าไม่ได้มีใจที่จะพบพระเยซูเลย เราเห็นสิ่งนี้คือว่าระยะทางไม่ใช่อุปสรรคแต่อุปสรรคก็คือระยะทางของหัวใจของเรากับพระเจ้า นั้นนั้นเมื่อไรก็ตามที่เราไม่เข้าใจคุณค่าของพระเจ้าเราจะไม่มีทางที่พบกับพระองค์ พระเยซูได้กล่าวคำอุปมาเรื่องไข่มุกที่มีราคามากในพระธรรมมัทธิวที่บอกว่าแผ่นดินสวรรค์เปรียบเหมือนพ่อค้าที่ไปหาไข่มุกอย่างดีและเมื่อพบไข่มุกเม็ดหนึ่งมีค่ามากเขาไปขายทุกสิ่งซึ่งเขามีอยู่ไปซื้อไข่มุกนั้น นั่นพวกเขาตระหนักดีว่าพระเยซูมีคุณค่ามากต่อชีวิตของเขา เราจะมีใจแบบไหนอ่ะ เราจะมีใจแบบเฮโรดจะมีใจแบบฟาริสีธรรมาจารย์หรือจะมีใจแบบโหราจารย์หรือหรือมีมีใจแบบพ่อค้า ที่เขาออกมาจากจุดเดิมที่เดิมเพื่อไปค้นหาไข่มุกเม็ดนั้นแม้มีเพียงเม็ดเดียวแม้จะอยู่ไกลสุดฟ้าเขาเขียวก็ตามแม้จะต้องพลิกแผ่นดินหาก็ตามเขาพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อจะได้ไข่มุกนั้นมาครอบครองและจ่ายราคาแบบทุ่มสุดตัวเพื่อได้ไข่มุกนั้นมาและเพื่อเขาจะครอบครองเป็นเจ้าของ หัวใจของคนที่จะพบพระเจ้าและได้พระเจ้าต้องเป็นแบบนี้